เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกเม็ดแตงปี06พระแท้ต้องมีแบบนี้ทุกองค์นะครับถึงขั้นที่กู้ภัยพูดว่ายังไม่เคยเก็บศพคนห้อยหลวงปู่ทวดเลย สวัสดีครับผมฟงมาวินขอนแก่นพระเครื่องนะครับ
อันดับแรกนะครับเราจะต้องจำพิมพ์พระให้ได้ครับผมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทวดนะครับส่วนหนังสือด้านบนจะเขียนว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ
มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมตัวหนังสือจะเขียนว่า พระครูวิสัยโสพลครับผม ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญแบบเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลครับผมบอกเลยว่าเหรียญนี้โคตรสวยสวยมากๆเลยนะครับผมใครมีเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี06แบบนี้ ทางร้านเรารับเช่านะครับผมสแกนไลน์ QR code นะครับถ่ายรูปหน้าหลังจะชัดมานะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปอีกทีนะครับหรือจะโทรมาสอบถามทางเบอร์โทรก่อนก็ได้เช่นกันครับผมถ้าเกิดว่าแท้ขึ้นมาก็รับเงินหลักหมื่นไปได้เลยครับผม หลังจากที่เราดูพิมพ์กันเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้อง มาดูธรรมชาติของพระแท้ว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเลยเราจะมาดูความลึกคมชัดของพระก่อนนะครับผม ดูที่ใบหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับ ตาจมูกปากหูนะครับจะต้องลึกคมชัดแล้วตั้งสันโด่งขึ้นมาโดยเฉพาะเส้นหน้าผากทั้ง4เส้นนะครับบอกเลยว่าลึกคมแล้วก็ตั้งนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงเส้นคอเนี่ยก็ชัดเจนนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับผมไหปลาร้าอะไรก็ นูนขึ้นมาตั้งชันโด่งเลยนะครับผม ดูรายละเอียดเล็กๆแล้วเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นเสน่ห์ขององค์พระเลยครับ พื้นผิวของพระองค์นี้นะครับไม่ได้เรียบตึงนะครับจะออกเป็นขรุขระมะละนิดๆนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับหรือว่าเส้นเหล็กยืดชัดเจนมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบบไหนนะครับถ้ามาส่องตามขอบๆหรือว่าตามตัวหนังสือเนี่ยจะทำให้เห็นเส้นขนแมวหรือว่ารอยเสี้ยนหรือว่ารอยเหล็กยืดเนี่ยชัดมากๆเลยครับสามารถเรียกได้ทั้ง3แบบนะครับผมแล้วแต่ใครชอบนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะมีเสี้ยนใหญ่นะครับผมเวลาเขาถอดพิมพ์ออกมาเป็นพระเก๊เนี่ยอาจจะมีเสี้ยนติดออกมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจำพิมพ์เอาไว้ให้ดีนะครับ การดูพิมพ์พระนะครับผมเป็นเหมือนประการด่านแรกนะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดพิมพ์ไม่ใช่นะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงกล้องไปส่องดูนะครับผม ไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับผมดูความลึกคมชัดกันก่อนเลยนะครับตรงดวงตาครับผมเล็กเป็นเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับ ตรงเส้นจีวรกับไหปลาร้าก็ต้องลึกคมชัดแล้วก็ตั้งชันโด่งขึ้นมานูนๆแบบนี้นะครับ เส้นจีวรตรงนี้ก็จะต้องคมกริบแบบนี้เลยครับผม ส่วนพื้นผิวด้านหลังของเหรียญนี้นะครับผมเสี้ยนเนี่ยจะไม่ได้ชัดเท่าด้านหน้านะครับผมแต่ว่าถ้าส่องตามขอบๆอย่างละเอียดแล้วเนี่ยจะมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงนะครับเนื่องจากด้านหลังไม่ได้มีเสี้ยนเท่าด้านหน้านะครับจริงๆผมอยากแนะนำให้จำพิมพ์พระให้แม่นนะครับผมพวกความลึกคมชัดจุดต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาเราจะเช่าพระจากออนไลน์นะครับเราจะไม่สามารถลงกล้องได้นะครับเราก็จะดูจากพิมพ์เอานะครับผม จุดสุดท้ายนะครับผมเป็นครีบปลิ้นนะครับ ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเกิดจากรอยตัดนั่นเอง
พุทธคุณของพระหลวงปู่ทวดนะครับ บอกเลยว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วขลังมากนะครับ จนขนาดที่กู้ภัยพูดกับปากเลยว่า ไม่เคยเก็บศพคนห้อยหลวงปู่ทวดเลยครับผม
ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ